ไหว้พระแบบหวาดเสียว แห่งเดียวในประเทศไทย สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปเที่ยววัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงรายครับ วัดนี้เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่ที่บ้านใหม่แสงแก้วตำบลเจดีย์หลวง อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายครับ เป็นวัดที่ครูบาอริยชาติอริยจิตโต หรือท่านเจ้าคุณพระภาวนารัตนญาณได้ นิมิตเห็นแล้วก็ได้มาสร้างเป็นวัดในเวลาต่อมา ซึ่งได้เริ่มต้นสร้างมาตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ วัดแห่งนี้ได้สร้างสถาปัตยกรรมต่างๆ งดงามสะดุดตาโดดเด่นเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะล่าสุดนี้ก็มีสกายวอล์กเป็นลานกระจกจุดที่จะได้ชมวิวทิวทัศน์ ของอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย แล้วก็ได้สักการะนมัสการ องค์พระศรีอริยเมตไตรบรมโพธิญาณ พระพุทธรูปองค์ใหญ่แบบชัดๆ ใหญ่ขนาดไหนครับ พระพุทธรูปองค์นี้หน้าตักกว้าง ยี่สิบเอ็ด เมตรครับ สูง สามสิบสอง เมตร ฐาน สิบแปด เมตร รวมทั้งองค์พระและฐาน ห้าสิบ เมตรครับ โดดเด่นงดงามอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่น มีบรรยากาศของสวนป่าในสไตล์ tropical นะครับ มีไอน้ำนะครับ เรียกว่าใครเข้าไปแล้วก็ได้สัมผัสถึงบรรยากาศเหมือนชวนฝัน มีพระพุทธปฏิมามากมายหลายองค์ องค์ที่เป็นพระประธานก็นามเดียวกันกับนามของวัดก็คือพระแสงแก้วโพธิญาณครับ จุดเด่นจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมไปถ่ายรูปถ่ายภาพกัน นั่นก็คือซุ้มประตูขนาดใหญ่นะครับ เข้าไปก็จะเห็นเด่นตระหง่านอยู่บริเวณด้านหน้าวัด เป็นจุดเช็คอิน เป็นจุดที่ถ่ายรูปถ่ายภาพ เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะครับ เข้าไปยังมีรูปปั้นท้าวจตุมหาราชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณ ท้าวทัตตรส ท้าววิรูปักษ์และท้าววิรุฬหก นะครับ ซึ่งก็เป็น ประติมากรรมที่ร่วมสมัย นะครับ มีการผสมผสานระหว่างศิลปะแบบล้านนา ศิลปะแบบพม่า ศิลปะแบบไทยใหญ่รวมไว้ในที่เดียวกันนะครับ มีหอระฆังที่โดดเด่นนะครับ มีหอกลอง แล้วก็มีวิหารหลวงนะครับ ก็จัดว่าเป็นวัดเพื่อการท่องเที่ยวส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นวัดเพื่อที่จะได้ศึกษาและปฏิบัติธรรม โดยท่านเจ้าคุณพระภาวนารัตนญาณ หรือครูบาอริยชาติท่านก็เป็นพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีธรรมะปฏิบัติเป็นที่น่าเลื่อมใสศรัทธา มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นจำนวนมากมายนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ซึ่งถือว่าเกิดจากความศรัทธาของ เจ้าของที่ด้วยนะครับ หลังจากที่ครูบาอริยชาติท่านได้นิมิตเห็น ว่ามีสถานที่แบบนี้นะครับ แล้วก็มีดอกบัวบานงดงาม มีแสงสว่าง สว่างไสวบนยอดเขาอยู่บนเนินเนี่ยนะครับ เจ้าของที่พอทราบว่าครูบาอริยชาติท่านมีความสนใจที่จะมาสร้างเป็นวัดในพระพุทธศาสนา มีจิตศรัทธาแรงกล้าน้อมถวาย ซึ่งมีจำนวนถึง สิบเก้า ไร่ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันวัดแห่งนี้ก็ถือว่าพัฒนามาโดยลำดับนะครับ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดเชียงราย แล้วก็ถือว่าเป็นวัดเพื่อการท่องเที่ยวนะครับในประเทศไทยของเราซึ่งมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติหลั่งไหลไปเที่ยวชมเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้มีโอกาสไปเที่ยววัดเห็นความงดงามของสถาปัตยกรรม องค์พระพุทธปฏิมาแล้วนะครับ เหนือยิ่งสิ่งใดก็คือได้เติมแสงแห่งปัญญา น้อมนำพาเพื่อการบูชาแก้วคือพระรัตนตรัย ให้สมกับที่ได้มีโอกาสแวะไปที่วัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับ